สวัสดี อีกไม่กี่นาทีก็จะทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย งานจะเข้าแล้ว <laughs> มันจะมองไม่เห็น ตอนนี้เราก็ทำงานได้ เลยครึ่งแล้วนะท่านเหลืออีกนิดเดียว นี่ผมเอาน้ำมาฉีดใส่มันก็เลยนองอยู่ตรงกลางนะท่าน เออ อ่ะ เราจะพยายามขัดให้มันเสร็จ ภายใน ก่อนทุ่มหนึ่ง มันเหลืออีกนิดเดียวจะทุ่มแล้ว เหลืออีกประมาณ40 นาที พี่น้องเอ้ย จะมืดค่ำแล้ว เปิดน้ำเลย เปิดน้ำเบาๆเปิดครึ่งนึง เออ พอ มาทุกท่าน ลุยกันต่อ ถุงมือไม่ใส่แล้ว ผมว่าตัดมากกว่าไปอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ผมว่าอยากจะได้ที่ ผมก็ลบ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  ปังปังอีร่างแห่งเนาะ
บาบัด
บาบัดที่สองเนาะ
ใช่ใช่ พอดีเธอเจอเทปูเนี่ยก็เทปู พอดีว่าทำไม
ก็พอดีนะ Kalau tak usah naik, jadi kuat nak boleh ya, tak sama naik nah. มันพอดี ไอ้ แบบส่งอะไรตะบืดทำไรทำไรนะก็bolehบืดทำไรนะ
ที่จะบอกไป
อ๋อ บืดพอดีพอดีทำนั้นแบบนี้มาตะทำไรพอดีทำไรล่ะ เลยบืดทำไรนะ ไอ้ดอกเป็นเพชร ออกแต่ อยากเป็นรู
แล้วมันก็เล็กสุดท้ายมาเด้อ
บ่บ่
เนี่ยดูมันสูงน้องไปถึงก่อน
อ๋อ
ไปถึงก่อนไปถึง
ก็ละมันก็เนี่ยก็เจ้าก็ละ
โอ้ยก็มุกมาเหรอ
ก็นะ มุกจังเลย
พระจำเป็นแม่ของ
มันจอเราจะเดียวจนเลยกัน
พระจำเป็นแม่ว่า ก็เรียกกันกันเลย
ปิดน้ำหน่อยเด้อ ยังจ้า เพียง เอามาเนี่ย เอาเพียงมา
เดี๋ยวกลาง
เคลียร์นี่ออกเลย เอาปูนออก เคลียร์ปูนออก จะมืดแล้วทุกท่านต้องเร่งมือสักหน่อย นะฮะ เดี๋ยวมาขึ้นแผงนี้ต่อเลย ไม่ให้มันค่ำนะฮะ พยายามนะทุกท่านไม่ให้มันค่ำ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ